สวัสดีครับ ช่วงหวนคืนอดีตวันนี้พบกับเกมกัปตันสึบาสะภาค 3 ของ Super Famicom นะครับ เกมวางจำหน่ายปี 1992 จากค่ายเทคโม นี่ ฉาก visual ที่ว่าสวยงามกว่าเดิมมากครับ ต่างจาก Famicom ลิบลับ แผนระบบแผนการเล่นก็มีเหมือนเดิมครับ การเปลี่ยนตัวก็อิสระเหมือนเดิม มีแผนระบบเคาน์เตอร์เหมือนเดิม แต่ที่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ แผนการประกบครับ การประกบผู้เล่นเราก็เลือกดูดีๆว่าเราจะประกบใครเลือกได้อิสระครับ และที่เหมือนเดิมอีกอย่างหนึ่งก็คือเลเวล จะดูเห็นว่าภาคนี้ซึบาสะนี่ถ้าไม่ตายมีเยอะมาก แล้วก็เสียพลังเยอะมากเช่นกัน การจะใช้ก็ต้องระวังนะครับ ไม่เหมือนคู่แข่งเรา Infinity เมื่อเรากด ตัว X เนี่ยจะสามารถเลือกดูแผนการต่างๆได้ แม้กระทั่งเลือกการบุก แบบทั้งทีมอะ ตัวเราจะบุกกันทั้งทีมเลยนะครับ ต้องระวังการโต้กลับด้วย และเราสามารถตรวจเลเวลศัตรูเราได้ด้วยนะครับ นี่เลเวล1มี Dynamite Head ด้วยนะครับ ดีมากเลยมีการ ตรวจเลเวล ส่วนมัตสึยาม่าถ้าให้เลือกแผนบุกนี่ เขาจะวิ่งเร็วมากนะครับ วิ่งอย่างเร็วเลยฮะ และที่สำคัญก็คือการหลบหลีกก็เก่งขึ้นนะครับ ถ้าเลือกแผนบุกแบบวิ่งเร็วๆเนี่ย แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเราโดนสกัดตัดบอลได้นี่ โดนโต้กลับนี่เสี่ยงการเสียประตูมาก การปะทะก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ นี่หินริฟก็ยังสวยงาม การยิงประตูก็ต้องเลือกท่าไม้ตายดีๆนะครับ อย่าเพิ่งใช้เยอะๆ เพราะไม่งั้นท่าไม้ตายพลังเราหมดนี่ เป็นง่อยเลยนะครับ ฉากการได้ทำประตูได้ก็สะใจมากครับ นี่วอลเล่ ยังดูดีเหมือนเดิม เรียบร้อย ฉากการปะทะสไลด์นี่เราจะเห็นกันทั้งคู่นะครับทั้งคู่แข่งและเราพร้อมกัน และท่าไม้ตายประจำตัวสึบสะก็คือไดชูตนั่นเอง นี่มาแล้วยิงขึ้นฟ้าแล้วโค้งลงมา ฟับเรียบร้อยเอาชนเสา มีซ้ำเหมือนกันนะครับภาคนี้ ศัตรูเริ่มยิงกันบ้างแล้วตอบโต้บ้างแล้ว Dynamite Head รุนแรงมากแม้แต่เรายังกระเด็นนะฮะ นี่ผู้รักษาประตูก็เท่ไม่เบา มาแล้วลูกไว้ ไม่เบาเลยทีเดียวปัดไว้ได้แล้วก็ยังมีการชาร์จผู้รักษาประตูเช่นเดิมนะครับ ภาคนี้ ก็ลบ ทำได้ดีครับสวยงาม แล้วก็ยิงเข้าไป เรียบร้อย เกมนี้เปลี่ยนจากจด password มาเป็น save นะครับค่อยยังชั่วหน่อยและเกมนี้ระหว่างแข่งอาจจะมีดราม่าเกิดขึ้น นี่ทำชิงกันไปชิงกันมาเชสเตอร์มาตัดบอลซะงั้น ภาคนี้ทีมสุดท้ายก็คือเยอรมันนะครับเลเวล61นะ สูงทีเดียวครับเยอรมันเรา ภาคนี้สึบาสะกับมิสกิก็มีท่าไม้ตายใหม่ๆนะครับแต่ละคนเนี่ยอย่างเช่นสึบาสะกับมิสกิภาคนี้ก็ overhead kick พร้อมกันนะครับเท่มากๆ โอ้โหบอล จะรับยังไงเนี่ย แม้แต่มิลเลอร์ที่ว่าเทพๆยังโอ้โหกระจุยก็ตะข่ายขาดกันเลยทีเดียว ฮิวงะก็มีท่า Lightning Tiger นะครับ ท่าใหม่ที่แรงทีเดียว แต่ว่าใช้เนี่ยเสียพลังเยอะเหมือนกัน เรียบร้อย ซึบาสะก็ไม่น้อยหน้านะครับ นี่ นีโอไซโคลนะครับ ตีลังกาเตะเลย แรงมากคู่แข่งยังกระเด็น มิลเลอร์ คู่แข่งก็ไม่น้อยหน้านะครับมีท่าใหม่ๆอย่างมาคัสก็มีท่าโหม่งไม้ตายวากาบาชิว่าไง วากาบายาชิก็ยังโอ้โหกระเด็นครับลอยและริ้วปิวแล้วล่องตะข่ายไข่ต่างหากชไนเดอร์ก็ไม่น้อยหน้านะครับ ภาคนี้ชไนเดอร์ก็มีท่า Neo Fire นะครับ ท่าที่แรงทีเดียว ปกติท่า Fire ก็แรงอยู่แล้วนี่มาเป็นท่าใหม่โอ้โห Neo Fire นี่โอ้โหไม่รู้กี่เท่า กระเด็นครับ ใครขวางกระเด็นหมด วากาบาชิว่าไง มาแล้ว Neo Fire มาแล้วว่าไง กระเด็นครับ กองหลังอ่ะ ก็เอาไม่อยู่ครับเรียบร้อยครับ เกมนี้จุดเด่นก็คือเล่น2คนได้หรือจะเล่นกับคอมก็ได้ครับสร้างทีมในฝันนะครับ เอาทีมเก่งๆมาอยู่ในทีมเดียวเป็นการเล่น VS Mode นะครับเล่นกับคอมหรือ2คน นี่ดิอัสยิงมาเราเป็นมิลเลอร์ครับมิลเลอร์ ความหมับ กระเฉาะ ภาคนี้บิ๊กทีโน่นะครับจากอุรุกวัยนี่วิ่งได้เร็วจีเลยนะครับดูสิครับวิ่งเร็วมาก แถมมีท่าไม้ตายด้วยนะครับแต่ต้องมีดาซินวาอยู่ในทีมด้วยนะครับเพราะเป็นคู่หู เพราะเป็นการเตะประสานกันนะครับ นี่อิซิสกิก็ยังเอาไม่อยู่ มาแล้ววอลเล่กลับไป บิ๊กทีโน่ก็ overheat กลับมาอีกทีหนึ่ง ภาคนี้ซิโน่เฟอร์นันเดสนะครับผู้รักษาประตูจากอิตาลีก็มีท่าไม้ตายเหมือนกันนะครับ คาร์ลอสซันตาน่าครับจากบราซิลยิงไป อิซิสกิก็ยังมีท่าไม้ตายหน้ารับนะครับเอาหน้ารับบอล น่าสงสาร กระเด็นแต่ว่าเคลียร์บอลได้ ภาคนี้คาร์ลอสกับโคเอนบ้าทีมบราซิลนะครับก็สามารถมีท่าไม้ตายลีซันทวินนะครับโดยการเตะประสานกัน ซึ่งก็แรงทีเดียว ภาคนี้ตัวใหม่ถ้าไม่ตายเยอะครับ ตัวเก่าก็ power up มาถ้าไม่ตายใหม่ๆก็มีเยอะแยะ สรุปได้ว่าเกมนี้ครับ สนุกสนานทีเดียว ถ้าใครเคยเล่นภาค1ภาค2จากเฟมิคอมมาแล้วภาค3นี่คำสั่งก็คงจะเข้าใจได้ไม่ยากครับเพราะมันเหมือนเดิม นี่หลบกุหลาบครับมิฮาเอลเรา จากทีมชาติอเมริกาครับตอนแรกก็จะมีท่าหลบถ้าเจออีกครั้งหนึ่งแกก็จะมีท่ายิงด้วยนะครับมิฮาเอล นี่ Rose Buster ลูกเตะกุหลาบนะครับ ภาคนี้ power up ดูดีมากถ้าไม่ตายก็โอ้โหสุดๆไปเลย ยอดเยี่ยมมากครับสมกับเป็นระดับซูเปอร์แฟมิคอมครับเกมเครื่องเป็น16บิต เล่นกันลืมเวลาแน่นอนครับ แต่เสียดายภาคนี้ทีมมันน้อยไปนิดนึง ภาคนี้ปีแอร์กับนาโปเลียนเนี่ยเตะกันได้นะครับเตะประสานครับ slider cannon ได้เลยนะครับ ช่วงหวนคืนอดีตก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ